สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าเราเป็นอะไรในสายตาเธอค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor Strength และตัวอีกอันนึงนะคะ เป็น Queen of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นมองคุณนะคะ เป็นคนที่เป็นที่พึ่งพิงได้ มีความเข้มแข็งในตัวเอง เป็นคนที่เขาต้องการความชัดเจนนะคะ เป็นคนที่เขาต้องการดูแลปกป้องค่ะ Strength ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาด เขามองคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในตัวเองนะคะ เป็นคนควบคุม control ทุกอย่างได้นะคะ บางทีคุณก็ดุเขาเกินไปนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Four of Cups The Devil และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Two of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขามองว่าคุณไม่ได้สนใจเขาค่ะ เขาหยิบยื่นอะไรให้มาเนี่ยมันเหมือนกับคุณไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เขามองว่าคุณเห็นเขาเป็น choice เนาะ ในมุมนี้ตาลมองว่าเขากับคุณนะคะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเป็น friend with benefit เนาะ จะเป็นลักษณะที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งกันและกันทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อะค่ะ มีการงอนกันได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ The Moon Two of Wands และสุดท้ายนะคะเป็น Three of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ เขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนสำหรับคุณค่ะ The Moon ขึ้นมาค่ะ มีความเครียด ความวิตกกังวล มีความรู้สึกดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนกับเรา Two of Wands แล้วก็ Three of Wands ขึ้นมาเนี่ยเหมือนดูพฤติกรรมกันไปก่อน ยังมี choice อยู่ในตัวเลือกนะคะ ยังไม่ได้เลือกเราเป็นตัวจริงนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะให้เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ